ราชันทะลวงฟ้า ตอนที่สองร้อยห้าสิบแปด จากนั้นเดินไปทางจุดดำอย่างรวดเร็ว ห้าตระกูลใหญ่มีคนทั้งหมดสิบกว่าคนพากันเข้าไปในจวนอากาศธาตุเกือบทั้งหมด แต่ด้านนอกยังมีสามคนที่ยืนนิ่งอยู่ คนแรกคือลู่ฝาน ส่วนอีกสองคนคือสุยหมิงคงกับสุยโม่หราน ผู้อาวุโสตระกูลอื่นมองทั้งสามคนด้วยใบหน้าสงสัย หัวตันซูผลักลู่ฝานเบาๆลู่ฝานทำไมนายยังไม่ไปกลั่นยาอีก ลู่ฝานหันมามองหัวตันซูเขายิ้มแต่ไม่พูดอะไร ผู้อาวุโสตระกูลมู่กระแอมเบาเขาไม่สนใจลู่ฝานแต่พูดกับคนตระกูลสุยว่าสุยหมิงคงสุยโม่หรานคนตระกูลสุยแบบพวกนายจะประมาทขนาดนี้จริงเหรอหรือจะให้เวลาลูกหลานตระกูลอื่นงั้นเหรอ เมื่อพูดออกมาผู้อาวุโสตระกูลจินผู้อาวุโสตระกูลถูกพากันหัวเราะ อริยปราชญ์ด้านยาก็ยิ้มกว้างเหมือนกัน ผู้อาวุโสตระกูลสุยยกน้ำเต้าใส่เหล้ากรอกใส่ปากตัวเองยอมให้พวกนายแล้วยังไงล่ะ ผู้อาวุโสสามของตระกูลหัวขมวดคิ้วเบาๆพูดกับลู่ฝานเสียงเบาว่าลู่ฝาน นายก็ยอมให้พวกเขาเหมือนกันเหรอ ลู่ฝานยิ้มบางๆผู้อาวุโสสามนี่ไม่ใช่เรื่องยอมหรือไม่ยอม สุยหมิงคงหัวเราะแต่ไม่พูดอะไรแค่มองลู่ฝานอย่างประหลาดแวบหนึ่ง คิดไม่ถึงว่าไอ้หมอนี่ยังไม่ไป สุยโม่หรานกับสุยหมิงคงมองหน้าก้านหลังจากนั้นสุยโม่หรานตะโกนใส่ลู่ฝานผู้ฝึกชี่ตระกูลหัวท่านนี้ นายอยู่ต่อทำไม ลู่ฝานหันมามองสุยโม่หรานพูดตามตรงว่าผู้หญิงคนนี้สวยมากมีสวดทรงองค์เอวรูปร่างน่าภูมิใจสุดๆใบหน้างดงามแล้วก็ดวงตาโตมีชีวิตชีวาคู่นั้นด้วยจุดบกพร่องเพียงอย่างเดียวก็คือเตี้ยไปหน่อย ลู่ฝานพูดว่าฉันยังไม่ได้สูตรยาเลย ฉันจะไปได้ไงล่ะผู้อาวุโสเอาสูตรยาให้ฉันได้หรือยังฉันรอนานแล้วเนี่ย ผู้อาวุโสที่อยู่ที่นี่หัวเราะพรืดผู้อาวุโสสามของตระกูลหัวใบหน้าบิดเบี้ยว พวกผู้ฝึกชีที่ดูม่านแสงอยู่ในสวรรค์ชั้นหกพากันหัวเราะลั่น ไอ้หมอนี่ปัญญาอ่อนหรือเปล่าเมื่อกี้แจกสูตรยาให้เขาแล้วนี้ ความจำแบบนี้เป็นผู้ฝึกชีได้ด้วยเหรอทำไมตระกูลหัวถึงหาคนแบบนี้มานะ เขาคงมาให้ครบคนละมั้ง ในตระกูลหัวที่สวรรค์ชั้นหนึ่ง หลิงเหยามองการแสดงออกของลู่ฝานด้วยรอยยิ้มชอบทำตัวให้โดดเด่นต้องติดศิษย์พี่หานเฟิงมาแน่ๆเลยหลิงเหยาส่ายหน้าแล้วพูดกับนักบูสองคนข้างหน้าพวกนายยังมีอีกกี่คนเนี่ยรวมๆแล้วได้กี่คนกันแน่ นักบูสองคนนี้คือเฉินจวินกับหวังอูเฉินจวินกัดฟันพูดว่าน่าจะรวมกันได้ร้อยคนแต่ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากหลิงเหยายิ้มแล้วพูดว่าเงินไม่ใช่ปัญหา เขตวิถีในเมฆภายในเจดีย์ยาเมฆขาว ท่ามกลางเสียงหัวเราะกลับมีสองสามคนที่หัวเราะไม่ออกนั่นคืออริยปราชญ์ด้านยาทั้งสามคน ผู้อาวุโสที่เป็นหัวหน้าลูบเครายาวของตัวเองแล้วพูดว่านายชื่อลู่ฝานใช่ไหมบอกฉันมา อะไรคือการที่ฉันยังไม่สูตรยานายเมื่อกี้ฉันให้ถึงมือนายแล้ว ลู่ฝานยิ้มบางๆแล้วพูดว่าใช่เมื่อกี้ผู้อาวุโสให้สูตรยาฉันแล้ว แต่สูตรยานี้เป็นของปลอมกลั่นยาไม่ได้ ดังนั้นเอาสูตรยาจริงมาให้ฉันเถอะ เมื่อพูดออกมาเสียงหัวเราะของทุกคนหายไปทันที สุยหมิงคงกับสุยโม่หรานตาเป็นประกายทั้งสองคนมองลู่ฝานด้วยแววตาประหลาด นายพูดจริงเหรอลู่ฝาน หัวตันซูพูดอย่างตกใจ ลู่ฝานหัวเราะแล้วพยักหน้าสีหน้าของผู้อาวุโสสามที่อยู่ด้านหลังก็ตกใจเล็กน้อย ผู้อาวุโสตระกูลสุยพูดกับสุยหมิงคงและสุยโม่หรานพวกนายสองคนก็ดูออกเหรอ สุยหมิงคงยิ้มแล้วพยักหน้า มองไปทางลู่ฝานอย่างสนใจ สุยโม่หรานพูดเสียงดังกับสามอริยปราชญ์ด้านยาที่อยู่ข้างหน้าผู้อาวุโสเอาสูตรยาที่ถูกต้องมาให้เราเถอะ สามอริยปราชญ์ด้านยาหัวเราะร่าผู้อาวุโสคราวขาวยิ้มแล้วพูดว่าน่าสนใจสนใจคิดไม่ถึงว่าแป๊บเดียวก็โดนจับได้แล้วคนหนุ่มสาวเก่งนำหน้าคนรุ่นก่อนจริงๆแต่ขอโทษด้วยฉันไม่สามารถให้สูตรยาที่ถูกต้องกับพวกนายได้สูตรยาที่พวกนายมีตอนนี้คืออันที่เราเพิ่งให้พวกนายเมื่อกี้จะถูกหรือผิดก็ช่าง เมื่อแซงว่าของปลอมคือของจริงวันเวลาผ่านไปคนอื่นก็จะเข้าใจว่าของปลอมคือของจริง ส่วนของจริงก็กลายเป็นของปลอมไปเถอะรีบกลั่นออกมาเร็วๆถ้าช้าระวังจะโดนคัดออกตั้งแต่รอบแรกนะ สุยหมิงคงกับสุยโม่หรานสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยคราวนี้ทั้งสองคนไม่รอต่อไปอีกแล้วเดินไปทางจวนอากาศธาตุอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ลู่ฝานยังยืนอยู่ที่เดิมคราวนี้ผู้อาวุโสสามทนดูต่อไปไม่ไหวแล้วจะทำทรงก็ควรมีขอบเขตไหม ผู้อาวุโสสามยื่นมือไปผลักลู่ฝานแล้วพูดว่ายังไม่รีบไปอีก แต่คราวนี้ผู้อาวุโสสามพบว่าตัวเองผลักลู่ฝานไม่ได้ แม้เขาไม่ได้ใช้พลังชี่แต่คนที่อยู่ในแดนอริยปราชญ์แบบเขา พลังบนมือไม่ใช่น้อยๆนะ ผลักแค่ครั้งเดียวผู้ฝึกชี่ทั่วไปไม่กระเด็นออกไปก็บุญแล้ว แต่ลู่ฝานกลับนิ่งดั่งขุนเขาผู้อาวุโสสามรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ผลักผู้ฝึกชี่แต่เหมือนนักบู เหมือนลู่ฝานจมอยู่กับความคิดจู่ๆเหมือนเขานึกอะไรได้เขาสะบัดมือสูตรยาที่กลายเป็นเถ้าเมื่อกี้โดนเขาดึงกลับมาอีกครั้ง เถ้าสีดำรวมตัวเป็นกระดาษในมือลู่ฝานอีกครั้ง ลู่ฝานยิ้มบางๆหลังจากนั้นกินกระดาษที่ประกอบขึ้นมาใหม่จากขี้เถ้าต่อหน้าทุกคน กระดาษสีดำลงท้องกลายเป็นกระแสลมทันที ลู่ฝานยิ้มบางๆเขารู้ว่าตัวเองเดาถูกนี่ใช่กระดาษที่ไหนกันละนี่มันยาที่กลั่นเสร็จแล้วชัดๆกระดาษกลายเป็นขี้เถ้าอันที่จริงคือยากลายเป็นผง ลู่ฝานรู้สึกแปลกๆตั้งแต่เมื่อกี้ทำไมตอนได้สูตรยามาแล้วกลายเป็นเถ้าอย่างรวดเร็ว โดยทั่วไปแล้วสูตรยาที่กว่าจะเขียนออกมาได้ต้องทุ่มเทกำลังความคิดไปเยอะมากไม่มีทางใช้แค่ครั้งเดียว เกิดเรื่องแปลกๆต้องมีสาเหตุแน่นอน ประโยคของผู้อาวุโสคนนั้นเตือนสติเขาเมื่อแซงว่าของปลอมคือของจริงวันเวลาผ่านไปคนอื่นก็จะเข้าใจว่าของปลอมคือของจริง ส่วนของจริงก็กลายเป็นของปลอม ผู้อาวุโสกำลังแอบบอกว่าสูตรยานั่นไม่ใช่ของปลอม แต่สูตรยาในหัวเขาเป็นของปลอมชัดๆสมุนไพรสองสามอย่างในนั้นไม่สามารถผสมเข้าไปได้ถ้าฝืนกลั่นหม้อจะระเบิด งั้นมีเพียงความเป็นไปได้เดียวสูตรยาของจริงคือกระดาษแผ่นนั้น ลู่ฝานรู้สึกว่าฤทธิ์ยาไหลไปทั่วร่างกายตัวเองเมื่อสะบัดมือเกิดลมและเมฆฝนและเมฆปรากฏในเจดีย์ ใบหน้าลู่ฝานมีรอยยิ้มที่แท้นี่คือยาทิพย์เมฆฝน ทุกคนพากันตกตะลึงผู้อาวุโสของห้าตระกูลใหญ่ต่างมองลู่ฝานด้วยสายตาตกตะลึง แม้แต่พวกเขาก็คิดไม่ถึงว่าสูตรยาแท้จริงจะเป็นแบบนี้ อริยปราชญ์ด้านยาทั้งสามคนมองลู่ฝานด้วยรอยยิ้มแล้วพยักหน้าเบาๆผู้อาวุโสคนที่เป็นหัวหน้าพูดเสียงดังว่าการกลั่นยาไม่ใช่แค่เชี่ยวชาญทักษะวิชายาบางครั้งจำเป็นต้องมีการสังเกตที่เฉียบแหลมลู่ฝานฉันจำชื่อนายไว้แล้ว หัวตันซูยิ้มกว้างทันทีการแสดงออกของลู่ฝานทำให้เขารู้สึกได้หน้า ผู้อาวุโสสามถอนหายใจยาวออกมานับวันคนหนุ่มอย่างลู่ฝานทำให้เขาดูไม่ออกขึ้นเรื่อยๆมือคลำมุกเม็ดหนึ่งในอกผู้อาวุโสสามสีหน้าประหลาดเล็กน้อย มีแสงประหลาดกระพริบอยู่ด้านในมุก นี่คือสิ่งที่ผู้อาวุโสห้าให้เขาก่อนมาด้านในพูดเรื่องเกี่ยวกับลู่ฝาน สัมผัสถึงฤทธิ์ยาพลุ่งพล่านลู่ฝานวิเคราะห์เล็กน้อยเขาพอรู้ถึงสมุนไพรสำคัญของยาเมฆฝนว่าคือสมุนไพรอะไรบ้าง จริงด้วยสูตรยาที่อยู่ในหัวตรงจุดสำคัญที่สุดมีสมุนไพรขาดไปหนึ่งต้นและมีสมุนไพรผิดมาหนึ่งต้น สมุนไพรสองต้นนี้ทำให้ผู้ฝึกชีคนอื่นตกอยู่ภายใต้ความกดดันได้แล้วแต่สำหรับลู่ฝานเหลือแค่เรื่องกลั่นยาออกมาแบบสบายๆเท่านั้น ลู่ฝานขี้เกียจไปตั้งสมาธิกลั่นในจวนอากาศธาตุเขาสะบัดมือเอาหม้อยาออกมาแล้วเริ่มกลั่นยา หม้อใบนี้ได้มาจากเจดีย์สูงที่ตระกูลหัวเดิมทีจะให้ไอ้ก้าวกิน แต่ต่อมาเขาลืมไอ้ก้าวก็ไม่เตือนเขาดังนั้นจึงเก็บเอาไว้อย่างนั้นตอนนี้ถือว่าได้ใช้พอดี อันที่จริงลู่ฝานไม่ค่อยกล้าใช้หม้อสือฟางหรือหม้อไฟบุญของตัวเอง หม้อสองใบนี้ไม่ใช่ของประเทศตันเซิงถ้าคนอื่นดูออกจะแย่ ลู่ฝานสะบัดมือสมุนไพรในเจดีย์ลอยเข้ามาประโยชน์อย่างเดียวของการกลั่นยาที่นี่คือสามารถใช้สมุนไพรได้ตามสบายเขาไม่ได้เตรียมสมุนไพรเอาไว้เยอะเหมือนคนอื่น แม้เขาแค่พูดคนที่อยู่ด้านหลังอย่างผู้อาวุโสสามกับหัวตันซูคงช่วยเหลือเขา แต่ในเมื่อที่นี่มีแล้วจะสิ้นเปลืองไปทำไมล่ะ ลู่ฝานกำสมุนไพรเป็นก้อนจากนั้นเปลวเพลิงลุกโชนลู่ฝานเอาเปลวไฟลุกโชนโยนเข้าไปในหม้อยา วิธีการกลั่นยาที่หยาบคายขนาดนี้ทุกคนเห็นแล้วถึงกับอึ้ง คนที่อยู่ในนี้มีใครที่ไม่ใช่ผู้มีความรู้ด้านยาหรือนักกลั่นยามือดีบ้างล่ะ แต่พวกเขาไม่เคยเห็นวิธีกลั่นยาแบบลู่ฝานมาก่อนถึงขั้นที่พวกเขาสงสัยว่าลู่ฝานกลั่นยาเป็นหรือเปล่า แต่ผู้อาวุโสและอริยปราชญ์ด้านยาพวกนี้ควบคุมตัวเองไม่ได้ไปรบกวนลู่ฝาน เป็นคนตระกูลใหญ่จริงๆมีมารยาทในการไม่รบกวนคนอื่นกลั่นยา ในประเทศตันเซิงรบกวนคนอื่นกลั่นยาเท่ากับรบกวนคืนแรกของบ่าวสาว ไม่เพียงแค่เจอการดูหมิ่นจากคนอื่นยังจะโดนกระทืบด้วยกระทืบเสร็จแล้วยังไม่สามารถสู้กลับด้วย แสงห้าธาตุในมือสว่างขึ้นลู่ฝานชุบยากลั่นยาและเคลื่อนไหวยาเสร็จอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันเขาจะกลั่นยาทิพย์หนึ่งเม็ดไม่ค่อยเปลืองแรงเท่าไรนัก โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่สูตรยาสมบูรณ์แบบเรียกได้ว่าเป็นเรื่องง่ายดายมาก เกิดเสียงดังครืนออกมาจากหม้อยานั่นเป็นสัญญาณของการรวมตัวของยา ลู่ฝานใช้มือตบลงบนหม้อยาแสงห้าธาตุสว่างจ้าทันที ทันใดนั้น ยาเม็ดหนึ่งลอยออกมาจากหม้อยาลู่ฝานคว้ายาเอาไว้ ยาทิพย์สีเหลืองทั้งเม็ดปรากฏในมือลู่ฝาน ลู่ฝานมองยาด้วยรอยยิ้มจากนั้นตบมันเป็นแผ่นกระดาษแล้วเดินเข้าไปยื่นให้อริยปราชญ์ด้านยาคราวขาวยาเสร็จแล้วผู้อาวุโสน่าจะชอบแบบนี้มากกว่า อริยปราชญ์ด้านยาทั้งสามคนเดินเข้ามาดูแล้วพยักหน้าเบาๆ เป็นยาที่ไม่เลว เพียงประโยคเดียวผู้อาวุโสที่อยู่รอบๆสีหน้าไม่อยากเชื่อ คิดไม่ถึงว่าวันนี้อริยปราชญ์ด้านยาไม่วิจารณ์คนอื่นงั้นเหรอนี่เกิดสิ่งมหัศจรรย์หรือเปล่า หัวตันซูถามผู้อาวุโสสามเบาๆผู้อาวุโสไหนบอกว่ากลั่นแบบไหนก็โดนวิจารณ์ไม่ใช่เหรอทำให้ลู่ฝานถึงไม่โดนวิจารณ์ล่ะ ผู้อาวุโสสามหน้าแดงเถือกจู่ๆเขาพูดว่าหุบปาก ลู่ฝานโผล่มาจากไหนกันแน่ ตอนนี้คนนับไม่ถ้วนในประเทศตันเซิงกำลังพูดประโยคนี้ การแสดงออกของลู่ฝานเห็นผ่านม่านห้าธาตุต่างๆนานาทำให้คนทั้งประเทศตันเซิงเห็นอย่างชัดเจน ในประเทศตันเซิงเรียกว่าผู้ฝึกชี่มีอยู่มากมายจนนับไม่ถ้วน ผู้มีความสามารถที่ปกปิดความสามารถเอาไว้มีไม่รู้ตั้งเท่าไรแต่วันนี้พวกเขาตกตะลึงกับพรสวรรค์ด้านยาของลู่ฝานจริงๆแม้ลู่ฝานแค่ดูสูตรยาปลอมออก รวมถึงกลั่นยาทิพย์ออกมาได้ แต่ทางด้านยาลู่ฝานแอบแสดงความสามารถในการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมของตัวเองให้ผู้ฝึกชี่ทุกคนได้เห็นรวมถึงความคิดนอกกรอบของเขาด้วย ประโยคนี้เป็นที่แพร่หลายในประเทศตันเซิงมาโดยตลอด นักกลั่นยาระดับสามสู้กันด้วยเรื่องสมุนไพรนักกลั่นยาระดับสองสู้กันด้วยวิชายานักกลั่นยาระดับหนึ่งสู้กันด้วยสมอง ตอนนี้ลู่ฝานในสายตาพวกเขาอยู่ในพวกนักกลั่นยาระดับหนึ่งแล้ว ในเจดีย์ยาเมฆขาวผู้อาวุโสของตระกูลจินตระกูลมู่ตระกูลสุยและตระกูลถูต่างมองลู่ฝานด้วยสายตาแตกต่างกัน มีทั้งสงสัยตกใจชื่นชมและหวาดระแวงแค่รอยยิ้มบนหน้าพวกเขาหายไปหมดแล้ว หัวตันซูก็ตกใจเป็นอย่างมาก เขาถามลู่ฝานเบาๆว่าลู่ฝานเมื่อกี้นายใช้วิชายาอะไรเหรอ ทำไมเร็วและสุดยอดขนาดนี้ เพิ่งถามจบผู้อาวุโสสามทะลึงตาใส่หัวตันซูแล้วพูดว่านายถามวิชายาของคนอื่นได้ตามใจชอบหรือไง หัวตันซูรีบหุบปากทันทีรู้ว่าตัวเองพลั้งปากพูด ก็จริงสำหรับผู้ฝึกชี่ไม่มีอะไรล้ำค่ามากไปกว่าวิชายากับวิชาแล้ว อริยปราชญ์ด้านยาทั้งสามคนกำลังคุยกันเบาๆสีหน้าของพวกเขาก็ประหลาดมาก อันที่จริงพวกเขาไม่ได้ไม่อยากวิจารณ์ยาของลู่ฝาน แต่พวกเขาไม่เข้าใจวิชายาของลู่ฝานเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้จึงไม่รู้จะวิจารณ์ยังไง ดูแค่ผิวของยายาที่ลู่ฝานกลั่นออกมาไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นฤทธิ์ยาสีและความแวววาวกลิ่นยาล้วนอยู่ในระดับยาทิพย์ชั้นดี แต่ยาทิพย์ชั้นดีแค่เอาสมุนไพรมาบีบรวมกัน จากนั้นโยนไฟเข้าไปแล้วก็กลั่นออกมาได้งั้นเหรอ ถ้าวันนี้ไม่เห็นด้วยตาตัวเองพวกเขาไม่มีทางเชื่อว่ามีวิชายาแบบนี้บนโลก พูดตามตรงถ้าตอนนี้ไม่ได้ดำเนินการประลองของห้าตระกูลใหญ่อยู่อริยปราชญ์ด้านยาพวกนี้อยากลากลู่ฝานไปข้างๆแล้วพูดตีสนิทสักหน่อย ถึงไม่ได้คุยเรื่องวิชายานี้ว่าทำได้ยังไงกันแน่แค่คุยเทคนิคที่อยู่ด้านในก็ทำให้พวกเขาได้ความรู้แล้ว ดังนั้นผู้อาวุโสคราวยาวทั้งสามคนต่างมองลู่ฝานด้วยสายตาเป็นประกายลุกโชน ลู่ฝานรู้สึกว่าตัวเองโดนจ้องจนกดดันสายตาที่ผู้อาวุโสสามคนนี้มองเขาเหมือนเห็นยาเทวดาไร้เทียมทานอย่างไรอย่างนั้น พลัก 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 จู่ๆมีคนกระเด็นออกจากจวนอากาศธาตุกระแทกลงบนพื้นเต็มๆ ตัวดำไปทั้งตัวมีควันพุ่งออกมา ใบหน้าเหยเกเพราะความเจ็บปวด หม้อระเบิด หัวตันซูมองเพียงแวบเดียวก็รู้ทันทีผู้อาวุโสคราวยาวเดินมาด้านหน้าพวกเขาแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น ไหนยาล่ะ เป็นไปตามคาดพวกเขาพูดด้วยใบหน้าเศร้าสร้อยระเบิดแล้ว ผู้อาวุโสคราวยาวชี้คนพวกนั้นแล้วพูดว่าคัดออกพวกนายไม่ต้องเข้าร่วมการประลองพรุ่งนี้แล้ว เพิ่งพูดจบมีคนกระเด็นออกมาอีกสองสามคน คนพวกนี้ดูน่าเวทนากว่าเยอะเลือดเนื้อปะปนกันทั้งตัวล้มอยู่บนพื้นไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ หัวหลงจู้ ผู้อาวุโสสามมองเพียงแวบเดียวก็จำได้ว่าหนึ่งในนั้นคือหัวหลงจู้ ลู่ฝานมองหัวหลงจู้ที่ร่างกายซีกหนึ่งเต็มไปด้วยบาดแผลเขาถึงกับอ้าปากเบาๆยานี้กลั่นจนตัวเองเป็นแบบนี้กลัวว่าคงไม่ใช่แค่หม้อระเบิดแล้วล่ะ ผู้อาวุโสคราวยาวเดินเข้ามาดูอย่างละเอียดแล้วพูดว่าไม่รู้ความจริงๆกลั่นออกมาไม่ได้ยังฝืนกลั่นอีกไม่ใช่แค่หม้อระเบิดตัวเองยังโดนวิชาแว้งกัดด้วย อริยปราชญ์ด้านยาสองคนที่อยู่ข้างหลังส่ายหน้าพูดว่าโง่เขลา โดนคัดออกเหมือนกัน ผู้อาวุโสสามรีบกรอกยาใส่ปากหัวหลงจู้แล้วพาเขากลับมา ตรวจอาการภายในร่างกายหัวหลงจู้อย่างละเอียด ผู้อาวุโสสามแอบกัดฟันพูดว่าอวัยวะภายในได้รับความเสียหายเส้นลมปราณขาด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดลมไหลย้อนกลับพลังชีปั่นป่วน หัวตันซูขมวดคิ้วพูดว่าหนักขนาดนี้เลยเหรอแล้วเขายังสามารถเข้าร่วมการประลองวิชาหลังจากการประลองวิชายาไหม ผู้อาวุโสสามส่ายหน้าพูดว่า ยากแค่รอบแรกเจ้าโง่นี่ก็ทำจนสภาพตัวเองเป็นแบบนี้ทำให้ตระกูลหัวขายหน้าจริงๆลู่ฝานมองรอบๆแล้วยิ้มบางๆดูเหมือนไม่ใช่แค่หัวหลงจู้ที่ขายหน้าลูกหลานตระกูลจินตระกูลมู่รวมถึงตระกูลถูก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ บาดเจ็บสาหัสจนสลบเหมือนกันผู้อาวุโสต่างมีสีหน้าเคร่งขรึม โดยเฉพาะผู้อาวุโสตระกูลมู่เสียงกัดฟันดังจนทุกคนได้ยินอย่างชัดเจน ผู้อาวุโสตระกูลสุยมองผู้อาวุโสตระกูลมู่อย่างสะใจแล้วกรอกเหล้าใส่ปากโดยทั่วไปแล้วในห้าตระกูลใหญ่ความสามารถในการกลั่นยาของลูกหลานตระกูลมู่เหนือกว่าตระกูลอื่น แต่ใครใช้ให้ตระกูลสุยมีสุยหมิงคงกับสุยโม่หรานล่ะ ลูกหลานคนอื่นอ่อนแอนิดหน่อยไม่เป็นไรแค่คนที่เก่งที่สุดสองคนแข็งแกร่งก็พอแล้ว ถึงประเทศตันเซิงมีฉายาว่าเป็นประเทศที่สุภาพและมีมารยาท แต่อันที่จริงคือประเทศของผู้แข็งแกร่ง กลุ่มคนกระเด็นออกมาสองรอบมีทั้งหมดแปดคนโดนคัดออกทั้งหมด พริบตาเดียวลูกหลานห้าตระกูลใหญ่หายไปครึ่งหนึ่ง รออยู่ครู่หนึ่งอีกหกคนที่เหลือเดินออกมาจากจวนอากาศธาตุด้วยใบหน้าซีดเผือด แค่ยาทิพย์ธรรมดาธรรมดาเพียงเม็ดเดียวยากจนคนอายุน้อยที่เก่งที่สุดของห้าตระกูลใหญ่แทบทรุด ผู้อาวุโสเคราขาวพูดว่าเอายาที่พวกนายกลั่นออกมา ทั้งหกคนค่อยๆเอายาที่ตัวเองกลั่นออกมาสามคนกลั่นยาออกมาเป็นสีดำเหมือนถ่านสองคนดูเหมือนยามีเพียงเม็ดเดียวที่แอบมีกลิ่นยาและพลัง สามคนที่กลั่นยาออกมาดำเหมือนถ่านคือหัวหลงชิ่งจินอีหมิงและถูห่วง ผู้อาวุโสเคราขาวเดินมาด้านหน้าทั้งสามคนมองอย่างเฉยเมยแล้วพูดว่าพวกนายคงพยายามรักษาหม้อยาสุดชีวิต จึงทำให้หม้อไม่ระเบิด พูดพลางผู้อาวุโสเคราขาวหยิบยาขึ้นมาหนึ่งเม็ดจากนั้นใช้มือบีบจนกลายเป็นเถ้ากระจายไปทั่ว แต่ถ้าพวกนายพูดว่านี่คือยาฉันไม่มีทางเชื่อเด็ดขาด ทั้งสามคนหน้าแดงระเรื่อไม่สามารถเถียงได้ ผู้อาวุโสเคราขาวหัวเราะแล้วพูดว่าช่างเถอะวิชายาไม่ได้เรื่องหัวสมองธรรมดามีเพียงวิทยายุทธที่พอใช้ได้ ถือว่าผ่านรอบแรกแบบพอถูพอไถแล้วกัน ทั้งสามคนถอนหายใจออกมาแล้วเดินกลับไปอย่างรวดเร็ว หัวหลงชิ่งเห็นหัวหลงจู้ได้รับบาดเจ็บเขาพูดด้วยความตกใจว่าเมื่อยาเขาระเบิดเหรอ หัวตันซูพยักหน้าเบาๆผู้อาวุโสสามพูดว่าไม่ต้องพูด ตอนนี้อริยปราชญ์ด้านยาทั้งสามคนเดินไปข้างหน้าอีกสองคน ยาในมือพวกเขาสองคนแม้ไม่ค่อยกลมและแวววาวเท่าไรอีกทั้งไม่มีกลิ่นยาแต่ดูจากภายนอกพอมีรูปร่างของยาอยู่บ้าง มู่จือฉีกับสุยหมิงคงมองหน้ากันแล้วถอนหายใจออกมา พวกเขาทำเต็มที่แล้ว ผู้อาวุโสเคราขาวยิ้มบางๆยาสองเม็ดนี้เหมือนฝีมือนักเรียนมือใหม่ถ้าพวกนายกลั่นยาครั้งแรกแล้วฝีมือระดับนี้พ่อแม่พวกนายคงดีใจมาก แต่น่าเสียดายพวกนายไม่ได้กลั่นยาเป็นครั้งแรก คำพูดของผู้อาวุโสทำให้มู่จือฉีกับสุยหมิงคงสีหน้ากระอักกระอ่วนพูดอะไรไม่ออก หัวตันซูกับลู่ฝานได้เห็นฝีปากของอริยปราชญ์ด้านยาสามคนนี้แล้วหัวตันซูพูดเบาๆว่าลู่ฝานดูเหมือนว่านายเก่งมากจริงๆคิดไม่ถึงว่าคนแบบนี้จะไม่วิจารณ์นาย ลู่ฝานพูดอย่างราบเรียบว่าโชคดีมั้ง ผู้อาวุโสเคราขาวหยิบยาขึ้นมาบีบสองสามครั้งจากนั้นพูดว่าแม้มีฤทธิ์ยาอยู่ แต่กระจัดกระจายเป็นอย่างมากไม่เป็นระเบียบเลยถ้าคนกินเข้าไปจะทำให้เลือดลมไหลเวียนไม่คล่องพลังชี่ไม่นิ่งยาของพวกนายสามารถเอาไปขายเป็นยาพิษได้แต่สมองพวกนายไม่เลวใช้วิชายาได้คล่องแคล่วเมื่อรู้ว่าทางนี้ไม่ได้ก็กลั่นด้วยวิธีอื่นฟ้าดินเป็นยาคลุมเครือเป็นหนึ่งแม้ไม่ดีเลิศเท่าไรแต่พอผ่านมาตรฐานถือว่าพวกนายผ่านรอบแรกแล้ว ทั้งสองทำความเคารพผู้อาวุโสเคราขาวอย่างนอบน้อมจากนั้นเดินออกไปอย่างรวดเร็วแม้แต่ยาที่ตัวเองกลั่นออกมายังขี้เกียจถือจนโยนทิ้งไปข้างๆสำหรับพวกเขายาเม็ดนี้ถือเป็นความอัปยศสุดๆสุดท้ายอริยปราชญ์ด้านยาทั้งสามคนมาตรงหน้าสุยโม่หรานมองยาเม็ดกลมในมือสุยโม่หราน ผู้อาวุโสเคราขาวยิ้มแล้วพูดว่านี่สิถึงเรียกว่ายายาเมฆฝนที่นับว่าไม่เลว หยิบยาขึ้นมาดูครู่หนึ่งผู้อาวุโสเคราขาวพูดว่าอืมวิชายาช่ำชองยาเม็ดกลมเป็นยาคุณภาพดีจุดบกพร่องเพียงอย่างเดียวคือฤทธิ์ยาไม่ค่อยสมบูรณ์ เธอเพิ่มสมุนไพรอื่นหักล้างฤทธิ์ยาใช่ไหมวิชายาสายน้ำนิรันดร์ของตระกูลสุย เธอใกล้ถึงขั้นสมบูรณ์แล้ว สุยโม่หรานหัวเราะเบาๆใช่สูตรยาผิดนิดหน่อยฉันจึงทำได้แค่ทำตามความเข้าใจของตัวเอง เพิ่มสมุนไพรเข้าไปข้างในพยายามกลั่นยาออกมาให้สำเร็จโชคดีที่ได้มันออกมาเป็นเรื่องน่าอายมาก ผู้อาวุโสเคราขาวพยักหน้าพูดว่าถ้าเป็นการประลองห้าตระกูลใหญ่เมื่อก่อนหรือการประลองของงานเทพโอสถฝีมือแบบเธอคงเป็นอันดับหนึ่งแต่น่าเสียดายวันนี้เธอโชคไม่ดีเจอเด็กประหลาดเข้าให้แล้ว พูดพลางผู้อาวุโสเคราขาวมองลู่ฝานแวบหนึ่งจากนั้นพูดว่ารอบนี้สิ้นสุดลงแล้วผู้ชนะคือลู่ฝานรองลงมาคือสุยโม่หรานส่วนห้าคนที่เหลือถือว่าผ่านแบบพอถูพอไถ พรุ่งนี้ค่อยมาฝ่าด่านที่สองที่นี่อีกครั้งหวังว่าพวกนายจะทำได้ดีขึ้น พูดพลางผู้อาวุโสเคราขาวจ้องลู่ฝานเขม็ง ลู่ฝานยิ้มแต่ไม่พูดอะไรคำนับแล้วเดินออกไป สุยโม่หรานและคนอื่นมองลู่ฝานอย่างตกตะลึงโดยเฉพาะสุยหมิงคงเขาพูดเสียงหลงว่าอะไรกันคิดไม่ถึงว่าน้องโม่หรานจะไม่ได้ที่หนึ่งในรอบแรก ผู้อาวุโสตระกูลสุยวางน้ำเต้าใส่เหล้าแล้วพูดเสียงเบาว่าอย่าบุ่มบ่ามลู่ฝานมีความสามารถจริงๆเดี๋ยวนายกลับไปดูม่านน้ำสวงสวรรค์ก็รู้เอง สุยโม่หรานยังอึ้งอยู่ที่เดิมเธอไม่อยากเชื่อ มองด้านหลังลู่ฝานเดินออกไปสุยโม่หรานพึมพำว่า ฉันแพ้งั้นเหรอ หลังจากนั้นรอยยิ้มผุดขึ้นตรงมุมปากของสุยโม่หราน นี่น่าสนใจจริงๆ